หลาย ๆ คนอาจจะคุ้นเคยค่ะว่าบริษัททั่วไปจะมีการให้ผลประโยชน์แก่พนักงานไม่ว่าจะเป็นเงินเดือน สวัสดิการต่าง ๆ หรือโบนัส ซึ่งโบนัสหลัก ๆ ก็อาจจะคุ้นเคยกับการที่จ่ายเป็นเงินใช่ไหมคะซึ่งมาตรฐานบัญชีที่เกี่ยวข้องในส่วนของการให้ผลประโยชน์พนักงานตรงนั้น คือมาตรฐานการบัญชีฉบับที่ 19 ก็จะรองรับรายการต่าง ๆ ว่าจะบันทึกบัญชีแบบใดนะคะแต่ถ้าหากว่าบริษัทค่ะจะให้โบนัสแก่พนักงาน โดยการจ่ายเป็นหุ้น หรือที่เราคุ้นเคยกันว่า Employee Stock Option นะคะรายการเหล่านี้ค่ะบริษัทจะบันทึกบัญชีอย่างไร ในอดีตที่ผ่านมาค่ะเราไม่ได้มีมาตรฐานการบัญชีที่รองรับเกี่ยวกับรายการให้หุ้นหรือให้สิทธิซื้อหุ้นแก่พนักงาน ดังนั้นค่ะรายการดังกล่าวจึงมีการหลุดออกจากนอกงบการเงินไปนะคะหรือที่เรียกว่า off balance ไป เพื่อให้เป็นการสะท้อนภาพดังกล่าวเข้ามาในงบการเงิน TFRS เบอร์ 2 จึงเข้ามามีบทบาทในการที่จะให้หลักการที่สำคัญ เกี่ยวกับการบันทึกบัญชีสำหรับรายการที่มีการจ่ายโดยใช้หุ้นเป็นเกณฑ์ เรามาดูกันค่ะว่าการจ่ายโดยใช้หุ้นเป็นเกณฑ์หมายความว่าอย่างไรบ้างนะคะ ในมาตรฐาน TFRS เบอร์ 2 นี้พูดถึงเรื่องการจ่ายโดยใช้หุ้นเป็นเกณฑ์ค่ะว่า ถ้าบริษัทนะคะกิจการหรือกลุ่มกิจการรวมไปถึงผู้ถือหุ้นของกิจการด้วยนะคะ มีการให้หุ้นหรือให้สิทธิ์ซื้อหุ้นแก่พนักงาน หรือบุคคลอื่นๆค่ะ เป็นการแลกเปลี่ยนกับสินค้าหรือบริการที่บริษัทจะได้รับรายการต่างๆ เหล่านี้ค่ะจะอยู่ในขอบเขตของ TFRS เบอร์ 2 นะคะหรือแม้กระทั่งว่ารายการที่เราได้รับสินค้าหรือบริการ แต่เราจะจ่ายเงินโดยอ้างอิงกับราคาของหุ้น ส่วนนี้ก็ยังอยู่ใน TFRS เบอร์ 2 ด้วยเช่นกันนะคะ ขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพค่ะ รายการที่เกี่ยวข้องกับ TFRS เบอร์ 2 ที่เราน่าจะคุ้นเคยกันดีที่สุดคือโครงการ Stock Option ซึ่งเป็นโครงการที่บริษัทจูงใจให้พนักงานทำงานแล้วแลกเปลี่ยนกับการได้หุ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่บริษัทได้รับจากพนักงานก็คือการให้บริการของพนักงาน ขณะเดียวกันบริษัทก็ให้สิทธิ์หรือให้สิทธิ์ในการซื้อหุ้นเป็นการแลกเปลี่ยนกับพนักงาน อันนี้น่าจะเป็นตัวอย่างที่ทุกท่านเห็นได้ชัดสุดนะคะ แล้วก็คุ้นเคยที่สุด รายการถัดมาถ้าพูดถึงบุคคลอื่นค่ะ เป็นไปได้ว่าเราอาจจะมีการซื้อสินค้าหรือบริการกับคู่ค้าของเราค่ะ แต่แทนที่เราจะจ่ายเป็นเงิน เราก็จ่ายเป็นหุ้นแทน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าบริษัท ซื้อ raw material นะคะ ซื้อทองแดงเข้ามาเพื่อใช้ในสายงานการผลิต เดิมทีบริษัทอาจจะจ่ายเป็นเงินสดถูกไหมคะ แต่ในกรณีนี้บริษัทอาจจะตกลงกับทางคู่ค้าว่าเราขออนุญาตไม่จ่ายเป็นเงินสด แต่เราจะจ่ายเป็นหุ้นหรือให้สิทธิ์ซื้อหุ้นแก่เจ้าหนี้ของเราแทน หรือแม้กระทั่งการจ่ายเงินสด แต่อ้างอิงกับราคาหุ้นของบริษัทเรา ในส่วนนี้ก็จะยังอยู่ในขอบเขตของ TFRS เบอร์ 2 ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในภาพรวมแล้วจะเห็นได้ว่าอะไรก็ตามที่บริษัทได้รับสินค้าหรือบริการ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานหรือคู่ค้าหรือว่าบุคคลอื่นๆ ถ้าเราเห็นว่ามีการแลกเปลี่ยนกันค่ะ ระหว่างสินค้าและบริการที่บริษัทได้รับ และบริษัทเองก็มีการให้หุ้นหรือสิทธิ์ซื้อหุ้นรวมไปถึงเงินสดที่อ้างอิงกับราคาหุ้นตรงนั้น อันนี้จะเรียกได้ว่าอยู่ในขอบเขตของ TFRS เบอร์ 2 ในตัวอย่างถัดๆไปค่ะ เดี๋ยวเราจะพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง TFRS เบอร์ 2 ในส่วนนี้ โดยเราจะยกตัวอย่างเกี่ยวกับการที่พนักงานให้บริการกับบริษัทเป็นส่วนใหญ่เพื่อทำความเข้าใจกันค่ะ ทีนี้เรามาดูกันต่อค่ะ ว่ารายการที่ไม่อยู่ในขอบเขตของเบอร์ 2 บ้างมีอะไรนะคะ รายการแรกสุดค่ะ การออกหุ้นหรือตราสารทุนให้กับพนักงาน หรือผู้บุคคลอื่นที่อยู่ในฐานะผู้ถือหุ้นของกิจการนะคะ หมายความว่าอย่างไร ในกรณีนี้ค่ะ บริษัทมีการเพิ่มทุนให้กับผู้ถือหุ้นเดิมทุกๆคนในสัดส่วนที่เท่ากันค่ะ ดังนั้นพนักงานที่เป็นผู้ถือหุ้นเดิมของเราก็จะได้รับหุ้นในส่วนนี้ไปด้วย รายการอย่างนี้ค่ะ เราจะไม่นับว่าเป็นขอบเขตของเบอร์ 2 เพราะอะไรคะ เพราะพนักงานคนนั้นได้รับหุ้นไปในฐานะที่เขาเป็นผู้ถือหุ้นเดิมของกิจการ และสัดส่วนก็ไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิมนะคะ ในส่วนตรงนี้แปลว่าเขาได้ในสิทธิ์ที่เขาเป็นผู้ถือหุ้นนะคะ เราก็จะไม่อยู่ในส่วน TFRS เบอร์ 2 ตรงนี้นะคะ รายการถัดมาค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของตราสารทุนที่ออกในกรณีที่เกิดการรวมธุรกิจ เพื่อแลกเปลี่ยนกับอำนาจการควบคุมในกิจการของผู้ถูกซื้อค่ะ ส่วนนี้มันก็จะมีมาตรฐานที่เกี่ยวข้องค่ะ TFRS เบอร์ 3 ค่ะ การรวมธุรกิจ หรือแม้กระทั่งแนวปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับ Under Common Control ในหลักการที่มีการพิจารณาเรื่องของหุ้นที่แลกเปลี่ยนกันเพื่อให้ได้อำนาจในการควบคุมตรงนั้น เราก็จะไม่ต้องพิจารณาในส่วนของ TFRS เบอร์ 2 ตรงนี้นะคะ รายการถัดมาค่ะ เป็นรายการจ่ายโดยใช้หุ้นเป็นเกณฑ์ เพื่อให้ได้มาซึ่งรายการที่ไม่ใช่สินทรัพย์ทางการเงิน แต่ต้องปฏิบัติตามมาตรฐานการรายงานทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับเครื่องมือทางการเงินค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เรามีการทำสัญญาซื้อขายทองแดงล่วงหน้าค่ะ แต่ไม่ได้มีการส่งมอบของจริงนะคะ แล้วก็วิธีการจ่ายเงินเราก็จ่ายเฉพาะส่วนต่างตรงนั้นนะคะ ซึ่งจริงแล้วเนี่ยเราอาจจะดูว่ารายการนี้เป็นเรื่องของ derivative หรือเครื่องมือทางการเงินนะคะ ปรากฏว่ารายการนี้แทนที่เราจะจ่ายกันเป็นเงินสด เรามีการตกลงกันว่าจะจ่ายเป็นหุ้นหรืออ้างอิงกับราคาของหุ้น ซึ่งฟังดูแล้วอาจจะคล้ายกับจะต้องเกี่ยวพันกับ TFRS เบอร์ 2 แต่ว่ารายการเช่นว่าค่ะ จะอยู่ในขอบเขตของ TFRS เบอร์ 9 เรื่องของเครื่องมือทางการเงิน ส่วนรายการถัดมาค่ะ รายการที่สามารถระบุได้อย่างชัดเจน ในวัตถุประสงค์ในการให้หุ้นหรือให้สิทธิ์ซื้อหุ้นที่นอกเหนือไปจากการชำระค่าสินค้าหรือบริการ ยกตัวอย่างเช่น การให้หุ้นสำหรับในกรณีที่จะเป็นการให้มรดกสำหรับลูกหลานของสำหรับคนในตระกูลเรา รายการอย่างนี้ก็อาจจะอยู่นอกเหนือจากขอบเขตของ TFRS เบอร์ 2 ได้เช่นกันค่ะ